อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะอ๊อดดั้มซิ่งนะ โอ้คุณปู่คุณปู่ ปู่สับระเบิด นี่ อยู่หน้างานลอกนาเหมือนเดิมครับ เสียยวนนะเดี๋ยวคงมาสู่เปลี่ยนกระบอกนะช่วงนี้ไม่ค่อยจะลงคลิปครับ ติดภารกิจหลายอย่างนะ เดี๋ยววันนี้ได้มาถ่ายให้ดูนะ นี่ ผู้จัดการก็ออกมาวิ่งแล้วนะ นี่ เดี๋ยวมาที่เราครับ ปูปลาทิ้ง โอ้ไฟเยอะเลย <laughs> เปลี่ยนการหลับ อุ้ยฝุ่นเลย ทางนี้ฝุ่นเหรอ โอ้ อยู่ร่มก่อน เดี๋ยว ลมหมุนมันนี่ไหม ต่อไปจานเสือนะ นี่ วับ ลากเบาๆครับ โอ้ป่าไปแล้วได้ล่มที่ไหนสิ ป่าเข้าคิวนะ นี่เม็ดดัมซิ่งครับ จ่าเสือนะล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้านะคันนี้นะ ช่วงนี้งานเยอะครับ ฉีกรถแบ่งกันไปนะ อ่ะ ลุยออกตรงนี้เลยวะเนี่ย เออ นัวไม้คันนาเก่า โอ้ โอ้ นั่นนั่น ไปแล้วครับ ป่านะ ป่าทิ้งสับระเบิดครับ ฮิโน่นะ ฮิโน่ เอฟ เอ็ม ครับ เอช โอ ครับ เอช โอ นี่คุณปู่เรามานะ โอ้เดี๋ยวได้ดูเอาต่ออีกแล้วเนี่ย โอ้ย้อนแสงครับย้อนแสงย้อนแสง นี่ คุณปู่รอเสมอนะ น่า สามชาครับ <laughs> กลางทุ่งนานะ ว้า กระบะใหญ่ครับ ยางก้าวนะ โอ้ใส่เยอะนะ ลูกที่ย้อนละลอกนาฝีมือนะ ระดับไม่หายครับ เออ เออ เออสับระเบิดครับ เออ โอ้หอยตรุ่ม เออ หอยตรุ่มหอยตรุ่ม ภาษาเขมรว่าฝุ่นง่ายคุบครับ นี่ เออ <laughs> น่วมหน้าน่วมหลังนะ เออ โอ้ เออ นั่นพัดสีลั่นนะ เออ โอ้ย้อนแสงนะครับ เอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ สับระเบิดนะทีนี้นะ เออ เออ คงมาแล้วนะ นี่ลบคณาออก ไม่ได้หยุดเลยนะเจ้ามาร์คทรีครับ โคมัสุก็จอดหน้างานแล้วนะ วันนี้มาถ่ายหน้างานลอกนานะ โอ้งานเยอะครับวิ่งวิ่งไม่ทันนะถ้าไม่ฉีกรถนะ ต้องแบ่งกันไปครับ เออ วับเอา ก้อนดินหล่นนะ โอ้ วัยรุ่นครับ อ๋อนี่ไปเทปากบ่อเนาะ อ๋อเดี๋ยวตามดูคุณปู่ครับ เทปากบ่อนะ เดี๋ยวมาดูคุณปู่บิดลงนะคัดซีบิดครับ โอ้ โอ้ ทำทางนะ ดูลีลาคุณปู่ครับ ควบคุมพวงมาลัยด้วยเสียชานะ ฝาชาเราเองครับ นี่ หล่อเหมือนกันนะคุณปู่นะ เรียบร้อยครับ โอ้ยโลดูดูจะโคงสู่ลงลุย เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับ